ถนนนวมินทร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ OLA Channel พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ช่วงตั้งแต่ แยกรามอินทรา กม.แปด นะครับ นวมินทร์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ นี่คือแยกรามอินทรา กม.แปด ครับ บริเวณสี่แยก สี่แยกนะครับ เป็นสี่แยกครับ เอ่อ มีการขุดหลุมครับ เสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ น่าจะแต่งแต่งหัวแต่งหลุมครับ เพื่อหล่อฐานเสาครับผม มีรถแบ็คโฮกำลัง เตรียมพร้อมจะทำงานครับ พอเลี้ยวเข้าถนนรามอินทรานะครับ ช่วง ปากซอยรามอินทรา เจ็ดสิบสามทับหนึ่ง นะฮะ ด้านในนะครับ ด้านขวาเนี่ยฮะ กำลังลงเสาเข็มครับ ช่วงเชิงสะพานบริเวณนี้นะครับ มีการบางจุดก็ขุดหลุมแต่งแต่งหลุมเพื่อหล่อฐานเสาครับ รามอินทรา เจ็ดสิบเก้า ครับ ก่อนถึงสถานี รามอินทรา แปดสิบสาม ครับ ด้านนี้ก็มีการวางคานทางวิ่งได้หลายช่วงเสาแล้วครับ ด้านขวามือคือโรงพยาบาลสินแพทย์ครับ สถานีรามอินทรา แปดสิบสาม ครับ วางคาน I-girder แล้วครับ คาน crossbeam ของชั้นสถานีและชั้นชานชาลาน่าจะน่าจะเสร็จแล้วครับ สุดวางได้สุดความยาวของตัวคานแล้วนะครับ ช่วงก่อนถึงถนนมอเตอร์เวย์ก็มีการวางคานทางวิ่งแล้วครับโซนนี้ครับแถวแถว รามอินทรา แปดสิบเก้า รามอินทรา เก้าสิบเอ็ด ครับโซนนี้ครับ ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าครับ ด้านซ้ายมือของเราคือพรอมนาดครับแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ครับ บริเวณนี้เสาน่าจะยังไม่ครบครับ ด้านนี้ครับน่าจะเหลืออีกสองต้นนะครับ ส่วนตัวสถานีวงแหวนตะวันออกครับติดตั้งคาน crossbeam แล้วครับ ได้ฝั่งละชิ้นครับแต่ตรงแกนกลางตรงเสายังไม่หล่อนะฮะยังไม่ได้หล่อนะครับ หน้าห้างแฟชั่นไอแลนด์เลยครับ บริเวณนี้ครับแนวเสาจะเบี่ยงนิดนึงครับเบี่ยงแนวจากเส้นทางเดิมนิดนึงครับเพื่อหลบ ทางขึ้นสะพานข้ามแยกตรงนี้ครับ บริเวณหน้าโตโยต้าเมื่อสักครู่ครับ รามอินทราร้อยสามครับ โซนนี้ยังไม่มีเสาขึ้นมานะครับ นี่คือบริเวณสถานีนพรัตน์ครับ รามอินทรา ร้อยสามทับหนึ่ง ครับผม สถานีนพรัตน์ครับ บริเวณนี้เลยครับ เสาก็ เสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ รอแต่งหลุมฐานเสาอยู่ครับ สำหรับช่วง สะพานข้ามแยกไป สวนสยามครับ บริเวณนี้ครับ ก็ติดตั้งหัวเสาเรียบร้อยครับ ด้านซ้ายมือของเราหลังแนวแบรีเออร์นี้จะเป็นโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีครับ จราจรติดขัดนิดนึงครับ เพราะว่าด้านหน้ามีการ เบี่ยงเส้นทางวิ่งครับของรถยนต์นะครับ เพื่อให้รถบรรทุก เทดิน สำหรับปิดหลุมของเสาตอม่อครับ เททรายครับ รามอินทรา ร้อยสามทับสาม ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ พามาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู ตั้งแต่แยกรามอินทรา กมแปด นะครับ จนมาถึงสถานีนพรัตน์ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ